สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องนะคะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องโอกาสดีนักศึกษาจบใหม่ค่ะ โอกาสดีสำหรับน้องๆ นิสิตนักศึกษาหรือบัณฑิตจบใหม่ ที่มีไอเดียเจ๋งๆ มีความฝันอยากเป็น Startup โอกาสมาถึงแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ากองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เขาเปิดโครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือว่า Youth Startup Fund สองพันยี่สิบ รอบแรกค่ะ ซึ่งรับสมัครเขาจะรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะคะ โปรแกรมที่เปิดรับสมัครค่ะ ประกอบไปด้วยโปรแกรม Ideation Incentive Program นะคะ ทุนมูลค่า หนึ่งแสน บาท ก็มีรายละเอียดที่จะสามารถให้น้องๆเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ให้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งโปรแกรมก็คือโปรแกรม Proof of Concept ค่ะ ทุนมูลค่าตั้งแต่ ห้าแสน บาท ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์รายละเอียดแปะเอาไว้ใต้คลิปให้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเผื่อว่าน้องๆสนใจก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ เพราะว่ามีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่เกินความสามารถของน้องๆ นิสิตนักศึกษาจบใหม่แน่นอน เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม จะร่วมโปรแกรมไหนก็ได้นะคะ มีสองโปรแกรมที่เขาเปิดรับสมัครในตอนนี้ค่ะ รับสมัครไปจนถึงนู่นเลยนะคะ รับสมัครไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีหน้าค่ะ น้องๆไปสมัครได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ